เด้อ รดน้ำต่อ
นั่งสายยางมันหน่อยมันมีใหญ่แค่นั้นก็
ป้าต้นหอมยายยวน
มีใครสอนไปกินเหรอ
เนี่ยสดๆเลยจ้ะ ทักทายแฟนเพจแม่ยวนนะคะ แม่ต้นหอมอย่างอ้ว พูดได้ปะ
ได้
ต้นหอมอย่างอ้ว
ก่อน มีมะเขือเกลือมีกินแน่
โอ้โหแม่ดูดิไอ้อย่างอ้วเนาะดูดิ
วะ
เริ่มแล้วจ้าเริ่มรดน้ำแล้วจ้า4 โมงเริ่มแล้ว
ตายเห็นไหมล่ะนางเห็นไหมดูนางดู
ทำไมอ่ะ
มันเหี่ยวอ่ะ
<laughs>
ถ้าไปรถกระจายดิรถไว้ กันทุน เข้าบ้าน แต่ก็มีอยู่ที่เขาแต่ว่ามันก็ไม่ซัก อะไรก็ซักมียามันก็ซักไม่มี
อ๋อกันฝุ่นใช่ไหมแม่
ได้นะ นิดหน่อย แต่ไม่เยอะ แล้วยังไม่น้อย บอกอันนั้นแหละมันจะลูกแรงจับ
ต่อเอาใช่ไหมเนี่ยแม่
ตอนเดี๋ยวลูกน่ะของโตน่ะ มันใหญ่จะมาตัดไปแล้วมันสั่นเนี่ย
เอ้ยตังโอ
ตั้งโอ
สวัสดีค่ะยายยวน อุ๊ยมีสะระแหน่ด้วย
ใช่ แม่พริกมา
แม่อันนี้ผักแพรวหรือผักไผ่นี่
พริกมาลูกเขาเรียกพริกมา
พริกม่า อุ๊ยอันนี้ไปตั้งไอ้ผักชีฝรั่ง
อะไรเขาเรียกอะไรนะ
ผักชีฝรั่งผักชีไปเรื่อย
ฝรั่งที่ไปเรื่อย
ป้า
มันเผาแล้วแม่วานมายังไม่ออกเลย
อันนี้ดอกมะลิชัวเอ้ย ไม่ใช่ดอกมะลินี่มันอะไรผสมเหรอเนี่ยแม่
มาที่ แต่มันมีต้นมะเขือเครืออยู่ตรงหาก
มะลิ อ๋อ
มันนอก
ก็ไหนนี่พี่ตั๊กแตนก็บ้านแม่ยวนจ้า
บ้านแม่จ้า
ตั้งโอ่งงามคือคนปลูกกว่าสันพี่ไว้ฝนบอก ปากหวานแท้
กูตรงนั้นลูกมันกูตรงนั้นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะต้องโอ้น่ะมันกูตรงนั้นเขี่ยลงอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวไอ้นั่นบุดมันไม่ได้บุดได้เขี่ยลงนะ เนี่ยจริงๆ ความแรงดูเถอะแรงจนยาตายหมดเดียวหมด
สังเกตได้เลยหน้าฝนกับหน้าหนาวมันจะเขียวแล้วแม่เนาะ
เดี๋ยว มันแรง
คุณยายขยันแท้ๆไม่ร้อนนี่เขาถาม
ก็ไม่ร้อนนักจ้ามันบ่ายมันตกบ่ายต้องยังไงเนี่ยนะ4 โมงอ่ะปกติแม่รถแต่3 โมงน่ะ อันนี้4 โมงถึงรถร้อนโคตร น้ำในบ่อ
อันนี้พลูเอ้ยต้นหมากเอ้ยต้นพลูใบพลูใช่เนาะแม่เนาะ
จ้ะปลูแม่เพาะปลูใหม่จะปลูกใหม่ จะปลูกพลูใหม่อีกสักข้างหนึ่ง
ต้นหอมอย่างอ้วชอบเลย
คนไม่กินนะกินเป็นไหมล่ะ
เป็น กินก็มีโคราช
อยู่โคราช
รถเดี๋ยวนี้วิ่งเร็วเร็ว คนเข้ามาดูยาย รดน้ำต้นไม้
ขอบคุณค่ะ
ไอ้อย่างมาก
แม่อยากมากเลย
รดให้ฉ่ำๆไปเลยจ้า ว้าวเริ่มลมเย็นละ
แดดลมตกแล้ว กลางวันมันร้อนจะตายเอ้า หลานจะไม่รู้แหงอยู่แหละที่ถึงกรุงเทพแล้ว
หาที่วนไปวนมา
แล้วพวกนี้ เย็นกันเกิด เจ๊จะไปอีกแล้ว
ใช่
บินอีกแล้ว
แม่มีคนถามว่าคนถ่ายคือพูดโคราชเป็น
โอ้ยเขาอยู่โคราชมา นานเนี่ยเราเนี่ยพูดเป็นแหละ
แม่บอกหน่อยว่าทำไมถึงพูดเป็นนี่
อยากมีแฟนคนโคราชวะ
ถ้าผีจีรักรักแต่สาวโคราชต้องกล้าประกาศต่อหน้าแม่ยาก่อนนอ รักอย่างโน้นรักอย่างนี้มันไม่พอ
ร้องเพลงไงอีชอบ
เอ้าพรุ่งนี้เราจะไปเล่น งานยะโมไงแม่
ใช่พวกนี้งานยาโมร้องเพลงยาโม
เราก็ต้องร้องเพลงโคราชเนาะแม่เนาะ
ใช่
จักกะไอจักกะวายฉันก็อยู่โคราชนะฉันอยู่หนองหอย เมื่อกี้มีคนถามบอกว่าบ้านคุณยายอยู่กันไหนคะพี่แตนอยู่ตรงไหนของโคราช
น้องก็เรียนจากตำบล
หนองหอย
หอยอำเภอพระทองคำจ้ะ อำเภอพระทองคำ
ถ้าพี่แต่รักรักแต่สาวโคราช คือเขาว่ากันว่าคือถ้าแบบอยากได้คู่ครองอะไรเงี้ยให้ไปกราบเท้าย่าโมเนาะแล้วก็รอตรงอะไรนะแม่ประตูใช่ไหม ประตูชัยประตูชุมพล
ได้แฟนได้คู่ครองก็ว่าไง
ได้คู่ครองเป็นคนโคราชด้วยไหม เนี่ยอยากได้คนก็ไหนก็ขอเอาทั่ว จะเอาคนประคำหรือจะเอาคนหนองหอย หรือจะเอาคนด่านขุนทด หรือจะเอาโนนสูง ก็ขอเอาโลด
เขาอยู่โคราชมาจนเขารู้จักหมดแหละ
ใช่
หวานหวาน
เราก็ไล่มาเลยเนาะถ้าจะมาบ้านยายยวนนี่มาไม่ยากดอก
ไม่ยากหรอก
แยกประคำแล้วก็ตรงมาเลยเด้อ เดี๋ยวก็เจอ
สายวันเดียว สายวันเดียวเนี่ย
งานย่าโมพรุ่งนี้ได้เจอยายยวนแน่ๆ
จ้าพรุ่งนี้3 ทุ่มใช่ไหม
พรุ่งนี้เราไปถึงประมาณ2 ทุ่มจ้ะ
โอ้โห จะไปถึงโมงพรุ่งนี้
ใช่เพราะชั่วโมงเดียวเนาะแต่เผื่อรถติดด้วย
จ้าจะนี่ไปได้โคราชวิ่งชั่วโมงเดียวเอง
ใช่ชาติชาย ใช่ใช่ยะชาติชายแน่ใจเมื่อไรมากราบย่าโมด้วย กัน <laughs>
โคราชได้ดีว่า
โอ้ยพี่หมูบอกว่าเอาคนหัวทะเลไหมจ๊ะโอ้ยหัวทะเลอยู่ก่อนเข้าโคราชนี่แม่ใช่ไหม หัวทะเลก็อยู่แถว
หัวทะเลมันเลยไปไม่ใช่นิ้ว
ปักเข้าโคราชไงแม่
ตรงไหนแม่วะ
ก็หัวทะเลไงตรงก่อนเข้าโคราชอะก่อนถึงว่าสรพงษ์แล้วมั้งแล้วก็หัวทะเลมั้ง แถวแถวแถวไอ้นี่เปล่าตลาดเซฟวันนะแม่
ใช่มั้ง สงสัยใช่แบบนี้
ฉันคนชัยภูมิแต่พูดโคราชแต่มันก็ใกล้ๆกันเนาะแม่เนาะ
ใกล้ๆกันนี่แหละโคราชใกล้ๆพวกนี้เขตที่เด่นนี่
ใช่คือตรงข้างบ้านเราเนี่ย ตรงเข้าไปก็จะไปโผล่นี่เนี่ยแยกโรบินสันแล้วค่ะแยกโรบินสันชัยภูมิอ่ะ ออกตรงเงินสง่าเงินสง่า <laughs> ออกเงินสง่าแล้วตรงไปก็คือเลี้ยวขวาไอ้ตรงไปปุ๊บไปกลับรถแล้วก็ถึงแยกโรบินสันแล้วค่ะตรงไปนิดนึงก็จะเข้าในเมืองแล้ว
ใช่
เพราะว่าที่รู้เพราะว่าเพื่อนก็อยู่ชัยภูมินะคะเวลาไปก็ผ่านโรบินสันชัยภูมินั่นแหละแล้วก็ขึ้นเกิ้ง
งานมันหวาน
ใช่แม่แล้วเวลาไปหนูก็ขึ้นเกิ้งไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเกษตรสมบูรณ์แป๊บเดียว
เห็นเขาเดียวนะ
แล้วก็นั่นแหละแป๊บเดียวแล้วแหละแม่
มีงานใช่ไหม
มีก็อยู่ก็งานเขาก็อยู่ก็เกษตรสมบูรณ์นั่นแหละ
แม่เห็นแวบเดียวก็วัดดีแม่ก็โอ้จักคือพักนึกเอาน้องฟ้าหายไปไหนแล้ววะกลับมาว่าวะ เพื่อนน้องหวาน
อ๋อเทพหมูชื่อนี้คุณมั่นใจ ขอเขาอยู่ก็โคราชนั่นแหละไอหัวทะเลน่าจะเป็นชื่อเรียกแล้วแม่เหมือนตลาดไอเนี่ยห้างวิสโก้หัวทะเลสาขาหัวทะเลน่าจะเป็นตำบลเอ้ยตำบลแหละแม่เนาะ บ้านแหละบ้านอะไรสักอย่างนะน้องหัวทะเล
อำเภออะไรวะ
เสียงหนูคือจี้ดังกับแม่เนาะเพราะหนูอยู่ใกล้โทรศัพท์เด้อแกอย่าเม้นว่าฉันเด้อ <laughs> ไปอ่านคอมเมนต์ เสียงยายยวนอยู่ไกลโทรศัพท์ก็แกอยู่ไกลเนาะ ถ้าฉันถ่ายใกล้แกก็จะไม่เห็นยายยวนรดต้นไม้ด่านี่
อยู่โคราชปีหมดแล้ว
ขยันแท้เนาะยาย เอาละเอาละเดี๋ยวคือที่มาใหม่ด้วยจ้ะ